Hello students สวัสดีนักเรียนชั้นป .หก ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะในวิชาภาษาอังกฤษเนาะเราจะมาเรียนกันเรื่อง in on at นะคะ หรือชื่อเรื่องเต็มๆก็คือ time prepositions นะคะ เป็น grammar เนาะวันนี้เนาะอ่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนไปนำ students book นะคะ เล่มสีชมพูเข้มเนาะ เปิดไปที่ page ยี่สิบเก้า นะคะ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ค่ะ แล้วก็ workbook นะคะ เล่มสีชมพูอ่อนเนาะ ในเพจที่เอ่อยี่สิบนะคะ ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบสอง นะคะ เดี๋ยวนี้เราจะทำแบบฝึกหัดทั้งหมดด้วยกัน สาม หน้านะคะ อ่านักเรียนดูในหนังสือก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวดูคู่กับสไลด์ที่คุณครูกำลังจะให้ดูเลยนะคะ ครูจะอธิบายให้ฟังเนาะว่ามันคืออะไรเนาะ ใช้ยังไงเนาะ in on at นะคะะถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ อ่ะ ชื่อเต็มๆนะคะ prepositions of time ก็คือคำบุพบทบอกเวลานะคะ มี in นะคะ มี in มี on แล้วก็มี at เนาะ อ่ะ ดู in ใช้ยังไงคะ in ใช้กับปี เดือน ทศวรรษ ศตวรรษ แล้วก็ฤดูกาลนะคะ ลองดูตัวอย่างสักสองตัวอย่างเนาะ ดูอันแรก We will go to America in September อันนี้เป็นเดือนใช่ไหมคะ September เป็นเดือนเนาะ นี่ in ใช้กับเดือนนะคะ อ่ะ ลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะ อันสุดท้าย I always go for a run in the morning เอ่อ the morning เนี่ยนะคะ morning มันคือเป็นช่วงเวลาใช่ไหมคะ ช่วงเวลาในแต่ละวันเนี่ยจะใช้ in the morning แบบนี้นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่ง ดูตัวอย่างถัดไปนะคะอ่าเอาอันนี้ค่ะ อันแรก I love swimming in the sea in the summer time summer time เป็นฤดูใช่ไหมคะ summer คือฤดูร้อนเนาะ summer time ก็คือเป็นการบ่งบอกว่าในฤดูร้อนนะคะ อีกอันหนึ่ง I graduate from high school in twenty ten นะคะ twenty ten ก็คือปีคศใช่ไหมคะ คศเนาะ ปี สองพันสิบ นะคะ ใช้ in เหมือนกันเนาะจำนะคะว่า in ใช้กับปี เดือน ฤดูกาลนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาต่างๆ ทศวรรษ ศตวรรษแบบนี้นะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เราจะใช้ in ได้ก็คือบอกช่วงเวลาค่ะ บอกช่วงเวลาแต่ละวันก็คือ in the morning in the afternoon in the evening แบบนี้นะคะ อ้าวทำไมคุณครูถึงอ่านว่า the เอ่ยทำไมไม่อ่านว่า the เหมือนอันแรกที่เป็น in the morning เนาะ เพราะว่า the afternoon เนี่ยนะคะ ตัว a เนาะ ตัว a เป็นสระนะคะ the ถ้าอยู่หน้าตัวสระจะต้องออกเสียงว่า the นะคะคำว่า evening ก็เหมือนกัน the ก็จะต้องออกเสียงเป็น the เช่นกันค่ะ อ่ะ ไปดูตัวต่อไป คือคำว่า on แล้วนะคะ มาถึงคำว่า on on จะใช้กับวันในสัปดาห์ก็คือ Sunday Monday Tuesday พวกนี้นะคะ จนถึง Friday เนาะเอ่อ Saturday เนาะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือวันที่ วันที่ก็อย่างเช่น วันที่ หนึ่ง เมษา วันที่ สิบห้า เดือน July แบบนี้นะคะ เราจะใช้ on เนาะ ใช้ on หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือวันสำคัญในเทศกาลต่างๆ เทศกาลต่างๆ ก็เช่น April Fool Days เอ่อ Easter Christmas พวกนี้นะคะ เราจะใช้ on เนาะ ลองดูตัวอย่างแรกกันค่ะ My friend flew to China on Monday. เพื่อนของฉันเนี่ยบินไปที่ประเทศไชน่าแล้วในวันจันทร์นะคะ ในวันจันทร์ Flew ตัวนี้เป็นอดีตนะคะของคำว่า fly เนาะ fly ที่แปลว่าบิน บินนี่ไม่ใช่หมายถึงตัวเองบินไปอย่างนั้นเนาะ มันเป็นหมายถึงการนั่งเครื่องบินนะคะ ก็คือบินไปที่เนาะ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ People play practical jokes on each other on April Fool's Day นะคะ April Fool's Day ก็คือวันโกหกนะคะ เป็นวันโกหกเนาะ เอ่อ ผู้คนเนี่ยจะพูดเรื่องที่มันตลกตลกใส่คนอื่นหรือเรื่องเอ่อ practical joke ก็คือเรื่องที่มันเป็นเขาเรียกว่าไงเรื่องโกหกนั่นแหละอาจจะปนตลกไปด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ พูดให้ผู้คนอื่นฟังในวัน April Fool Day นะคะ ก็จะใช้ on เนาะ April Fool Day เป็นวันสำคัญนะคะ เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งเนาะของต่างชาตินะ เอาอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาบอกว่าใช้วันในสัปดาห์โดยบอกช่วงเวลาไว้ด้านหลังก็ยังใช้ on เช่นเดิม เช่น on Friday night on Sunday morning นะคะ แบบนี้ จะไม่ใช้ on Sunday แล้วก็ in the morning อย่างนี้ไม่มีเนาะ เราจะรวบเป็นแบบนี้เลย on Friday night ก็คือหมายถึงในคืนวันศุกร์เนาะ หรือ on Sunday morning หมายถึงเช้าวันอาทิตย์อย่างนี้นะคะ อีกอันนึงค่ะที่เราจะต้องจำก็คือใช้ในการบอกวันที่นะคะสำหรับคำว่า on เนาะ นี่เห็นป่ะที่คุณครูบอกไปแล้วเนาะ February fifteenth นะคะ ใช้ on อย่างนี้เห็นป่ะ Nancy's birthday is on February fifteenth แบบนี้นะคะ หรือ my birthday is on January eleventh อย่างนี้นะคะ ใช้ on เนาะ วันที่นะคะ พร้อมกับเดือนนะ จะใช้ on นะคะ อ่าตัวต่อไปตัวสุดท้ายแล้วก็คือคำว่า at นะคะ at at ใช้บอกเวลาที่เป็นตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกา เช่น กี่โมงล่ะ ก็เราจะใช้ at ลงไปเลย อย่างเช่น เจ็ดโมง บ่ายสามอย่างนี้นะคะ หรือเศษที่มีนาทีก็เก้าโมงสามสิบนาทีอย่างนี้ก็จะใช้ at เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็น เก้าจุดสามศูนย์ เอ เอ็ม อะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะใช้ at นำเนาะ อย่างเช่นดูตัวอย่างประโยค I get up at seven o'clock every day ฉันตื่นนอน เจ็ดโมงเช้าทุกวันเลย นี่ every day นะคะ ทุกวัน อีกตัวอย่างหนึ่ง He will come here at three p m three p m ก็คือบ่ายสามนะคะ เขาจะมาถึงที่เนี่ยตอนบ่ายสามโมงเนาะ อีกอย่างหนึ่ง at นะคะ จะใช้กับพวกสำนวนดังต่อไปนี้ค่ะ นักเรียนลองดูนะ อันเนี้ยซึ่งในหนังสือเราก็จะมีคู่ไปด้วยค่ะ เนาะ ลองอ่านดู at noon at night at midday at midnight at lunch time at sunrise at sunset at dawn at dark at the at bedtime at present at the moment at the same time พวกนี้นะคะ จะใช้เป็นสำนวนเนาะ สำนวนสั้นๆ นิดหนึ่ง at noon ก็คือตอนเที่ยงนี้เนาะ at night ก็คือในเวลากลางคืนนี้ใช่ไหมคะ at midday ก็เที่ยงวัน midnight เที่ยงคืนแบบนี้นะคะ sunrise sun sun sunrise sunset ก็คือเวลาพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตก In the bed เอ่อ at the bed at bedtime ก็คือในเวลาตอนเวลาเอ่อเวลา bedtime ก็คือเวลานอนนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ I'll see you at lunch time ฉันจะเจอคุณในตอน lunch time คือช่วงกลางวันเนาะนี่กลางวัน I don't eat anything at night ฉันไม่กินอะไรเลยในเวลากลางคืนนะคะ อย่างนี้เนาะอ่ะต่อไปนะคะเรานักเรียนนำ workbook ขึ้นมานะคะ เล่มสีม่วงอ่อนเนาะ ในเพจ ยี่สิบ นะคะ นักเรียนสามารถดูได้จากในหนังสือนะคะ หน้าที่ ยี่สิบแปด เนาะ อันนี้ลองทำเองนะคะ ลองฝึกออกเสียงคำศัพท์ไปด้วยนะคะทำเองได้เลยเนาะ อ่ะ หน้าต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะทำไปพร้อมๆกันเนาะ เพจ ยี่สิบเอ็ด ดูนะคะคำสั่งเขาบอกว่า write in on at นะคะ ก็ให้เติมลงไปนะคะ ให้เติม in on หรือ at ลงไป เราก็จะต้องมาดูก่อนว่าอันไหนมันคืออะไร ในแต่ละอันมันคืออะไรเนาะ มันเป็นวัน เป็นฤดูกาล เป็นเทศกาล หรือเป็นเดือน เป็นปีคศอะไรพวกนี้เนาะ เราถึงจะใส่ in on at ถูกใช่ไหมคะ เอาดู number one หนึ่ง nineteen nineteen eight nineteen ninety eight เป็นปีคศนะคะ ปีคศใช้ in เนาะ number two twenty-fifth July วันที่ใช่ไหมคะ วันที่เนาะ วันที่พร้อมกับเดือนนะคะ ต้องใช้อะไรเอ่ย on ใช่ไหมนี่นักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อไปข้อที่สาม sunset sunset คือช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ตก ใช่ไหมคะ sunset sunset ใช้อะไรเอ่ย ลองดูในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า คู่ไปเลยนะคะ sunset ใช้ at นะคะ เติมลงไปได้เลย ต่อไป the morning the morning นะคะ คือช่วงเวลาเนาะ ช่วงเวลาในในแต่ละวันอะอ่ะ ใช้อะไรคะ in นะ in the morning ต่อไป November November เป็นเดือนค่ะ เดือน เดือนพฤศจิกายนใช่ไหมคะ November ใช้อะไรเอ่ย เดือน เดือนต้องใช้คำว่า เดือนต้องใช้ in เนาะอ้าวคุณครูใส่ผิดอะคุณครูใส่ผิดข้อนี้นักเรียนแก้นะคะ เป็น in นะ ข้อนี้ต้องเป็น in นะคะ นี่ November ต้องเป็น in นะคะ คุณครูพิมพ์ผิดนี่หว่า ต่อไป sunrise sunrise คือพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ พระอาทิตย์ขึ้นใช้ at เนาะ ต่อไปอีกหนึ่งข้อ แถวต่อไปค่ะ Friday คือวันศุกร์ วันใช้อะไรคะ วัน วันเฉยๆที่ไม่ใช่วันที่ ต้องใช้ on นะคะ ต่อไป March six March six ก็คือวันที่หกเดือนมีนาคมนะคะ ใช้อะไรเอ่ย ใช้อะไรคะ ใช้ on นะคะ ต่อไป bedtime bedtime คือเวลาเข้านอนใช้ at นะคะ at bedtime ต่อไป twenty twenty เป็นปีคศอีกแล้วเนี่ย twenty twenty เป็นปีคศต้องใช้ ใช้ปีคศใช้อะไรคะ ใช้ in เนาะ อยู่ในกฎข้อ in ต่อไป February tenth วันที่ สิบ เดือน February เดือนกุมภาพันธ์นะคะ สิบ กุมภาพันธ์ใช้อะไรเอ่ย มีเดือนและมีวันที่ด้วยก็ต้องใช้ on แต่ถ้าเดือนอย่างเดียวแบบข้อนี้นะคะ November ต้องใช้ in นะ อันนี้คุณครูใส่ผิดนะเนี่ย ต้องเป็น in นะคะ ต่อไป August คือเดือนสิงหาคม เดือนเฉยๆ ใช้อะไรคะ in เนาะ ต่อไป number five โอ้ sorry ไม่ใช่ number five five o'clock บอกเวลาแล้ว บอกเวลาห้าโมงตรง ใช้อะไรคะ at เนาะ ต่อไป the weekend ก็คือบอกช่วงเวลานั่นเอง ช่วงเวลาในหนึ่งสัปดาห์เนี่ย เช่น the weekend มันก็คือวันหยุดสุดสัปดาห์ใช่ไหมคะ วันสิ้นสัปดาห์เนาะ ต้องใช้ at นะคะ ต่อไป the evening the evening ก็คือในช่วงเวลาตอนเย็น ในตอนเย็น the morning the afternoon the evening ต้องใช้อะไรคะ in on หรือ at ใช้ in เนาะ ต่อไป third June third June วันที่สามเดือนมิถุนายน สามมิถุนายน วันที่พร้อมกับเดือนเราต้องใช้คำว่า on โอเค ต่อไป Thursday ค่ะ Thursday คือวันพฤหัสบดี วันอย่างเดียวใช้อะไรคะ on เนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้ว midnight midnight คือช่วงเวลาเที่ยงคืนนะคะ เที่ยงคืนใช้อะไรเอ่ย at ใช่ไหมคะ at midnight โอเค ต่อไปค่ะ อันนี้ นักเรียนทำต่อเลยนะคะ ไปฝึกหัดอันต่อไปเลยนะ อ่ะ ดูค่ะ ทำไปพร้อมกัน คำสั่งเขาบอกว่าให้ circle the correct answers and write นะคะท่องข้างล่างเนาะ ยังอยู่หน้าเดิมอยู่นะคะ page twenty-one เนาะ circle the correct answer and write นะคะ ให้เลือกเนี่ยค่ะ เลือก เลือกแล้วก็เอาไปเติมเนาะ เลือกเสร็จแล้วก็มาเติมข้างท้ายด้วยเนาะ ให้ circle คือให้วงกลมนะคะ วงกลมแล้วก็เติมอ่ะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะไม่วงกลม คุณครูจะเติมให้เลย นักเรียนไปวงกลมเองนะคะ เอาดูข้อที่หนึ่ง I am going to London in September September เป็นเดือนใช่ไหมคะ เดือนอย่างเดียวไม่มีวันที่ต้องใช้ in ใช่ไหม ดูง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยนักเรียนสังเกตข้างหลังเนี่ยของแต่ละข้อเนี่ย เราก็สามารถเติม in on at ได้แล้ว เอาดู number two they had lunch อะไรไม่รู้ noon noon คือตอนเที่ยงใช่ไหมคะ ต้องใช้คำว่า at แบบนี้ อย่าลืมวงกลมด้วยนะคะ อันนี้วงกลมนะ ต่อไป number three the airport will arrive จุดจุด midnight midnight คือตอนเที่ยงคืน ตอนเที่ยงคืนใช้อะไร in on หรือ at ใช้ at เนาะ number four the river sometimes dries up summer dry up จุดจุด summer แม่น้ำเนี่ย บางครั้งมันก็จะแห้งเหือดในฤดู summer ฤดูร้อน ฤดูร้อน ฤดูกาลนะคะ ใส่คำว่าอะไร in on หรือ at ใส่คำว่า in เนาะ number five the hotel opened จุดจุด two thousand five this hotel เอ่อโรงแรมนี้นะคะ เปิดมาเมื่อปีคศสองพันห้า ปีคศเป็นปีคศแล้วใช้อะไรเอ่ย ใช้คำว่า in เนาะ number six the สงกรานต์ parade is จุดจุด April fourteen ขบวนสงกรานต์เนี่ยแห่สงกรานต์เนี่ยเขาจะเกิดขึ้นในวันที่ สิบสี่ เดือนเมษายนใช่ไหมคะ สิบสี่ เมษายนเนาะ ต้องบอกว่าอะไรเอ่ย บอกว่าอะไรคะ ใช้อะไร in on หรือ at นักเรียนลองดูซิ ลองเดาซิ ใช้ in on หรือ at เอ่ย ข้อนี้ต้องใช้ เดือนมีวันด้วยก็ต้องเป็นคำว่า on นะคะ on เนาะ ต่อไป number seven the school day starts จุดจุด seven forty-five a m โรงเรียนเนี่ยเข้าเรียนตอนเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีในตอนเช้านะคะเจ็ดโมงสี่สิบห้าเนาะ A M เวลา เวลาใช้อะไรเอ่ย in on at ใช้ at นะคะ number eight we we do grocery shopping จุดจุด the weekend พวกเราเนี่ยจะไปช้อปปิ้งที่จะไปช้อปปิ้งเนาะในวันหยุดสุดสัปดาห์ วันหยุดสุดสัปดาห์ the weekend วันหยุดสุดสัปดาห์ใช้อะไร in on หรือ at ใช้ at นะคะ number nine we'll have an exam จุดจุด March March ก็คือเดือนมีนาคมนะคะ เดือนอย่างเดียว เดือนอย่างเดียว ไม่มีวันที่ใช้อะไรคะ in on หรือ at ใช้ in เนาะ number ten แล้ว goodbye I I to see you จุดจุด Monday Monday คือวันจันทร์ใช่ไหม วันจันทร์ วันอย่างเดียว วันอย่างเดียว ใช้อะไรคะ วันใช้คำว่า on เนาะโอเค นักเรียนอย่าลืมวงกลมด้วยนะคะ ในแต่ละข้อนะ ที่คุณครูเติมให้แล้วนักเรียนต้องวงกลมให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปค่ะแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบสอง อันสุดท้ายแล้ว อันนี้นะคะทำแค่ท่อนข้างบนพอ หก ข้อนี้พอนะคะ อ่าดูคำสั่งบอกว่า circle the right answer and write ให้วงกลมนะคะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ in on หรือ at เนี่ยแหละ แล้วก็เติมลงไปด้วยนะคะ and write ก็คือให้เติมลงไป พอวงกลมเสร็จแล้วให้เติม แต่ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจะวงให้อย่างเดียวให้นักเรียนเติมเองนะคะเอาดู number one she likes to drink warm milk จุดจุด bedtime bedtime คือช่วงเวลาไหน เวลานอนใช่ไหมคะ เวลาที่จะเข้านอนเนี่ย ถึงเวลาเข้านอนแล้ว bedtime ใช้คำว่า in on หรือ at คะ ใช้คำว่า at เนาะ นักเรียนก็วงนะคะ แล้วก็เอาไปเขียนนะ ต่อไป number two we went bird watching จุดจุด sunrise sunrise คือพระอาทิตย์ขึ้น ใช่ไหม sunrise พระอาทิตย์ขึ้น ใช้อะไรคะ in on หรือ at ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้น ดูในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า ได้นะคะ sunrise ใช้คำว่า at เนาะ วงกลมแล้วก็เขียนนะคะ number three I will start my violin lesson จุดจุด Tuesday Tuesday คือวันอังคารนะคะ ในวันอังคารเนาะ วันอังคารเนี่ย วัน วันใช้อะไร in on หรือ at ใช้ on นะคะ number four many birds fly down here จุดจุด winter winter คือฤดูหนาวนะคะ ฤดูหนาว ฤดู ฤดู ฤดูใช้ in on หรือ at คะ ฤดูกาลนะใช้ in on หรือ at ใช้ o ใช้ in นะคะ in in เนาะ ต่อไป number five the new year fireworks will start จุดจุด midnight พลุนะคะสำหรับวันปีใหม่เนาะวันขึ้นปีใหม่จะเริ่มตอน midnight คือเวลาเที่ยงคืน เที่ยงคืน เที่ยงคืน midnight ใช้อะไร in on หรือ at คะ ใช้ at นะคะ number six ข้อสุดท้ายแล้ว they went to a rock concert จุดๆ the weekend พวกเขาไปที่ไปดูคอนเสิร์ตวงร็อกเนี่ย ในวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะ the weekend the weekend ใช้อะไรคะ in on หรือ at the weekend วันหยุดสุดสัปดาห์ใช้ at นะคะ โอเค เรียบร้อยนักเรียนอย่าลืมเขียนลงไปด้วยนะคะ วงกลมแล้วก็เขียนลงไปนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ อย่าลืมเขียนชื่อก่อนถ่ายรูปส่งคุณครูนะคะ โอเค thank you very much see you again next time bye bye.